สวัสดีครับ วันนี้เรามี อุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับมา แนะนำกัน ตัวนี้เป็นกระเป๋ากล้องนะครับ ก็พอดีช่วงหลังมาเนี่ยออกเดินทางบ่อย แล้วก็กระเป๋าที่ใช้อยู่เป็นกระเป๋าสะพายข้างนะครับ ใบ ใหญ่เลย ก็ไม่สะดวกนะครับ ช่วงหลังผมขึ้นน้ำตกอะไรเยอะอยู่ ก็เลยหากระเป๋าแบบที่เป็นแบบเป้นะครับ แต่ทีนี้เป้ธรรมดาก็ ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับ ก็ตัวนี้ จะเป็น sling bag นะครับ ก็คือเป็นเป้สะพาย เกือบจะเรียกว่าไงดี มีที่สะพายอยู่ด้านเดียวนะครับ เราสามารถกลับด้านแล้วก็ ดึงกล้องออกมาได้นะครับ ตัวกระเป๋าเองเนี่ย ก็จะมี ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับ ไว้ล็อกอีกด้านหนึ่งได้นะครับ แล้วก็สามารถถอดออกได้ด้วยนะครับ ในส่วนด้านหลังก็โอเค ตรงบริเวณนี้เราสามารถใช้เป็นหูหิ้วได้เหมือนกันนะครับ ก็ ด้านข้างกระเป๋านะครับ จะมี ช่องไว้สำหรับใส่อุปกรณ์ จะใส่ขวดน้ำใส่กระบอกน้ำใส่อะไรตรงนี้ก็ได้นะครับ ด้านบนนะครับในกระเป๋า นะครับ ก็จะมียี่ห้อสกรีนอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นกระเป๋ายี่ห้อ K&F Concept นะครับ ก็ตัวนี้เราจะใส่เลนส์ก็ได้นะ หรือจะใส่แฟลชอย่างนี้ผมมีแฟลชอยู่ตัวนึง ก็ใส่แฟลชได้แล้วก็ยังมีพื้นที่ว่างเหลืออยู่ ให้เราใส่อุปกรณ์ได้อีกนิดหน่อยนะครับ ก็ ปิดได้นะครับ ทีนี้แฟลชเองผมว่ามันก็ได้อยู่ระดับหนึ่งนะ เพราะว่าตัวนี้ผมใช้Nissin i60A นะครับ ก็สามารถที่จะวางแฟลชได้ นะครับ แล้วก็ด้านใน เองก็จะมี ช่องอีก2ช่องนะครับ จะใส่แบตเตอรี่ ใส่ memory card ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงบริเวณด้านหน้านะครับ จะมี ตัวล็อก2อันนี้นะครับ ไว้สำหรับใส่ tripod mount นะครับ ก็ อันใหญ่ๆก็น่าจะพอใส่ได้อยู่นะครับ หรือจะเป็นแบบขาปลาหมึกอะไรเงี้ยก็มาล็อกได้เหมือนกัน นะครับ โอ้หลุด โอเค ด้านหน้ายังมีช่องอีกหนึ่งช่องนะครับ เป็นช่องลักษณะแบบนี้ เราจะใส่สมาร์ทโฟน ใส่ power bank ใส่ จริงๆแท็บเล็ตตัว เล็กๆก็น่าจะพอใส่ได้อยู่นะครับ ตรงบริเวณด้านหน้านะครับ มาถึง จุด ด้านหลังนะครับที่ใส่กล้องนะครับ ก็ตรงนี้จะเปิดได้นะครับข้างหลัง อ๋อ ใน นี้มีอุปกรณ์เสริมมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น ที่คลุมนะครับ เวลาฝนตกเอาออกมาคลุมได้นะ หรือใครจะใส่อาบน้ำก็น่าจะ ได้อยู่ถ้าหัวโตพอขนาด ครับ แล้วก็จะมี อุปกรณ์ให้อีกนิดหน่อยนะครับ เป็น อะไรบ้าง อ๋อ อันนี้เป็น ที่เป่าลมนะครับ หน้าตาเขาคล้ายๆกับไอตัวอีกตัวนึงที่ผมมีเลย เลนเพน นะครับ แต่ คุณภาพก็ เหมือนของแถมอะครับ คือ มันเป่า ไม่ค่อยแรงแล้วก็คืนตัวช้านะครับ แต่ว่าอย่างเนี้ยของเลนเพน มันเด้งคืนไวนะครับ เราเป่าอัดๆหลายๆทีได้อยู่ แต่เนี้ยไม่ได้นะครับ ก็เป็นของที่แถมเข้ามานะครับ เราก็จะมี กระดาษลิ้นฟรีนะครับ เขาเรียก tissue paper นะครับ ไว้สำหรับเช็ด เลนส์เช็ดอุปกรณ์ต่างๆนะครับ มีอันนี้ให้มาด้วยนะครับ ปากกาเช็ดเลนส์นะครับ ที่เป็น คาร์บอนแล้วก็มีแปรง แกะเลยดีกว่า นี่นะครับ ตัวนี้ใช้ปัดถูหน้าเลนส์ ข้างในมันจะมีผงอยู่นิดนึงนะครับ แล้วก็ ด้านนี้ก็จะเป็นแปรงปัดนะครับ อันหนึ่งก็เป็น ผ้า เช็ดเลนส์นะครับ เอามาเช็ดแว่นได้อยู่ อีกตัวหนึ่งเป็น ฟอกกี้อันเล็กๆ อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าเขาให้มาทำไมแต่ มันเปล่าๆเลย มันไม่มีอะไรอยู่ในนี้เลยนะครับ ก็ อันนี้เหมาะสำหรับผม เพราะว่าเวลาไปถ่ายมาโครอยากได้ฟองน้ำละอองน้ำอะไรเงี้ย ผมก็ใช้ฟอกกี้อะไรเล็กๆอย่างเงี้ยได้ นะครับ สะดวกดี อันนี้ก็จะเป็นของแถมที่เขาให้มานะครับ ทีนี้ <coughs> ภายในกระเป๋านะครับ ก็จะมี ช่องนะครับ ซึ่งเราปรับขนาดได้นะ นี่นะครับ เราจะปรับขนาด ช่องได้อยู่ สามารถที่จะใส่ เลนส์อันเล็กๆได้นะครับ หรืออุปกรณ์เล็กๆน้อยๆอะไรของเราพวกนี้เอามาใส่ที่นี่ได้นะครับ ก็จะมี2ฝั่งนะครับ มันก็จะมีตีนตุ๊กแกให้ปรับขนาดอยู่ นะครับ สองด้าน แล้วก็ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ จะเป็นส่วนที่เราใช้ใส่กล้อง นะครับ ก็ ความยาวจากด้านบน สุดลงมานะครับ ประมาณ 20 เซนนะครับ ก็ กล้องบวกเลนนะฮะ ความยาวไม่น่าเกิน 20 เซนถึงจะใส่ได้นะครับ ส่วนด้านข้างด้านนี้ก็คือเป็นที่ที่เราไว้ใช้สำหรับ ดึงเลนส์เข้าออกนะครับดึงกล้องเข้าออกนะครับ เอากล้องเข้าออกก็คือเราใส่กล้องเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถหยิบออกมาถ่ายได้เลยเดี๋ยวผมลองใส่ดูนะครับ ตัวนี้เป็น Sony A6000 นะครับ กับตัว FE 2.8 90 Macro นะครับ ก็ ถ้าจะใส่ต้องเอาฮูด เก็บเข้าไปข้างในนะ นี่นะครับ เอาฮูดเข้าข้างในแล้วก็ถึงจะใส่ได้นะครับ เก็บสายเข้าไปด้วยนะครับ ก็ปิด ทีนี้มาดู ภายในกันว่ากล้องระวางตัวยังไงนะ นี่นะครับ พอดีว่า เลนส์มันยาวสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ ตัวกล้องเองเนี่ย ตัวเลนส์มันยันกระเป๋าอยู่ ตัวกล้องไม่ได้ลอยอยู่นะครับ เพราะว่าระยะเลนส์มันยาวเกินอะ แต่ว่าก็ใส่ได้นะครับ พอดีเลยแหละ อันนี้ก็เป็นลักษณะภายใน ลูกสาวผมตื่นแล้ว นะครับ ก็ ถามว่าตัวนี้เหมาะกับใครนะครับ ก็คือเป็นเหมาะกับกล้องที่เป็น APS-C นะครับ แล้วก็เลนส์ ที่ไม่ยาวมาก ก็คือความยาวทั้งหมดเนี่ยไม่ควรเกิน 20 เซนนะครับ จริงๆน่าจะเล็กกว่าสั้นกว่านั้นอีกนะครับ เพราะว่า ตัวเลนส์มันจะได้ไม่มาวางที่ขอบกระเป๋านะครับ ก็ปิด นี่ครับ เวลาเราใช้งาน ก็เปิดด้านนี้ดึง หยิบ ออกมาถ่ายได้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างสะดวกดีสำหรับการใช้งานอย่างที่ผมใช้นะครับ ก็ผมก็จะมีแค่กล้องตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเลนส์ kit ตัวหนึ่งแล้วก็แฟลชอุปกรณ์เสริมอะไรนิดหน่อยใส่ในนี้นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ ราคากระเป๋าอยู่ประมาณพันต้นๆนะครับ 1,200 กว่าบาทนะครับ แล้วแต่จะหาได้ บ้านเราก็มีขายนะ โอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ไว้แค่นี้ขอบคุณครับ